แล้วเราไปเที่ยวแกงดินสอ
แก่งดินสอ
Fairy MomofTwo
วันนี้วันตรุษจีนนะคะ เราไหว้เจ้าเสร็จแล้วเราก็เลยพาเด็กๆไปเที่ยวแก่งดินสอที่อำเภอปราณบุรีกันไม่ไกลจากบ้านนะขับมาประมาณสัก 30 นาทีจ้ะ ทางเข้าค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย ตอนแรกนึกว่ามาผิดทางซะแล้ว แต่ว่าใน map มันก็บอกว่ามาทางนี้นะคะ เราก็เลยเชื่อใจ Google Map แล้วก็วิ่งตามทางดินแดงมาเรื่อยๆถึงพ่อเอสก็ลงไปสำรวจก่อนนะคะ
มา
ทางเดินลงไปที่แก่งนะ แล้วก็จอดรถเรียบร้อยขนของกันลงมาที่แก่งแบบตอนที่เราไปถึงคนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ
นี้เลย
บรรยากาศก็จะเงียบสงบมากๆ เสียงน้ำตกคือแบบชิลสุดๆ เราไปถึงสายๆนะ แดดมันก็เลยจะค่อนข้างแรงแล้ว แต่เด็กๆก็อยากที่จะลงไปเล่นน้ำกันจ้ะ
พ่อเอสเขาก็เลยอุ้มณดา
ข้ามไปอีกฝั่งนึงค่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะร่มกว่า คือถ้าเล่นตรงที่ร่มๆมันก็สบายอะนะจ๊ะ พี่อันดาก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ไม่กล้าข้ามไป โยนหินตุ้มตามตุ้มตามพอให้เพลิดเพลินใจจ้ะ แม่ก็ยืนคุมนะคะ เพราะกลัวจะลื่นซะก่อน
พ่อเอสเขาก็อุ้มณดาสำรวจว่าตรงไหนที่จะเล่นน้ำได้บ้างนะคะ พยายามจะหาที่ร่มๆให้เด็ก ตอนนี้แม่ก็พาณดามานั่งเล่นอยู่ตรงตื้นๆนะคะ ให้เขาหยิบหินหยิบอะไรเล่นเพลินๆ คุณพ่อเขาพาพี่อันดาไปสำรวจหาที่เล่นน้ำจ้ะ
นั่งได้เลยลูกนั่งได้เลย
ณดาก็เพลินมากเลยค่ะ
ค่ะลูก
เล่นหินเล่นใบไม้ แต่ว่าแดดก็ค่อนข้างแรงแม่ก็เลยต้องยืนบังแดดให้เขาเล่นตรงร่มๆ ลูกสาวก็อยากจะเดินไปทั่วเลยจ้า
ในที่สุดพ่อเอสเขาก็เจอมุมค่ะ พาอันดาเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งไปเล่นตรงนู้นนะคะร่มกว่ามากๆ
เราก็เลยย้ายฝั่งไปเล่นฝั่งที่ร่มค่ะ มันจะมีมุมตื้นๆอยู่เป็นแบบหินกรวดเล็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้นั่งเล่นกันตรงนู้น
เราก็เลยเพลินกันอยู่มุมนี้ยาวเลยจ้า ของที่ขนมาจากรถสรุปไม่ได้ใช้เลยทั้งเสื่อทั้งเก้าอี้
มีทรายด้วย
เพราะว่ามายืนเล่นกันตรงที่ร่มๆ
เด็ก
ก็สนุกกันใหญ่เลยค่ะ เราก็ยืนดูเพลินเลย แต่ว่าแม่ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนก็เลยเปียกมากไม่ได้ พี่อันดาเขาก็สร้างประติมากรรมของเขาค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังซิว่าเขาสร้างอะไร
อ๋อแล้วคุณพ่อสร้างอะไร
สร้างยาวต้อง
ภูเขา
ให้คนที่สร้างเองต้องพูด เพราะว่าอันนั้นไม่รู้
อ๋อ โอเค เดี๋ยวต้องถามคุณพ่อว่ามันคืออะไรเนี่ย คุณพ่อสร้างหันษาบิลดิ้งวาซาน เดินแบบรวดเร็ว เดินแบบรวดเร็ว
แดดค่อยๆไล่หลังเรามาแล้วค่ะ มุมร่มเริ่มจะน้อยลงเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเด็กๆก็ยังสนุกกันอยู่ เราก็ขยับหาร่มหาที่บังแดดกันไปพยายามจะให้นาดาเขานั่งลงกับพื้น
พยายาม
เขาไม่ยอมนั่งสงสัยจะจักกะดือยเพราะว่าถอดแพมเพิร์สออก
นี่ไงก้อนใหญ่ แม่เอาอันนี้เอาไปเจีย พี่ว่าไม่บอกไม่บอก ว้าวว้าวว้าว
ตรงที่ยืนน้ำใสเห็นเท้า มีปลาว่ายไปมาด้วยนะ แม่พยายามจะเก็บภาพปลาเนี่ยแต่มันมองไม่ค่อยเห็น
ไม่ได้พาลูกๆมานี่แบบคงนั่งลงไปแล้วก็ชิลๆแล้วจะมีเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อยนี่คือฟินแน่นอน
พอเริ่มบ่ายๆคนเริ่มมากันเยอะมากขึ้นแล้วค่ะ ถ้ามาวันธรรมดาที่นี่รับรองบรรยากาศดีสุดๆ ในที่สุดพ่อเขาก็ลากพี่ชายไปอยู่ตรงกลางน้ำตกได้แล้วค่ะ มันก็จะลึกประมาณแค่นั้นน่ะ ไม่ถึงเอวพ่อหรอก แต่อันดาเขาก็ขี้กลัวเนาะ นี่ไงนี่ไงปลามาแล้ว เห็นปลาแล้วจ้า ดูปลาเพลินๆกันไปก่อน มันจะมีช่วงตอนที่แดดร่มๆนะคะ พอร่มปุ๊บอากาศก็จะเย็นเลยอะ พ่อเขาก็พยายามจะไปสำรวจตรงนู้นจ้ะ ตรงที่เป็นน้ำตก
เหนื่อยยังคะคนสวย
เนี่ยแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ แม่ของพลุงพลังมากค่ะ ดูมีทั้งหมวกพ่อหมวกลูก
แดดกลับมาอีกแล้วจ้า พอแดดกลับมาก็จะร้อนนิดนึงนะคะ อันดาเขาเริ่มคุ้นเคยแล้ว เขาก็จะ เริ่มเลื้อยและเริ่มเลื้อย ไปแล้วค่ะ คุณพ่อเขาพยายามจะไปตรงที่เป็นน้ำตกนะคะ ดูซิว่านางจะไปนั่งตรงไหนจ้ะ
นี่ กระต่ายน้อยกับน้ำตกของเขา เขาพยายามที่จะหามุมที่ดีที่สุด กระต่ายน้อยกับน้ำตก หรรษา
พอเด็กๆเห็นพ่อเขาไปนั่งชิลอยู่ตรงน้ำตกก็อยากไปด้วยจ้า อันดาเขาก็เลยเดินตามไปค่ะ
ก็
อุ้มกันถูลู่ถูกังจนขึ้นไปนั่งตรงน้ำตกได้ ลูกก็ทั้งกล้าๆกลัวๆแต่ก็น่าจะสนุกอยู่แหละ
ก็อยู่ตรงนี้
กันประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่เกินนะคะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้ว เราต้องมาวันธรรมดารับรองฟินสุดๆ คือไม่ไกลบ้านบรรยากาศดี ใครอยู่แถวปราณบุรีลองมานะ แก่งดินสอจ้า
I love you. You are really great brother, Anda.